สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 คลิปนี้จะแสดงวิธีการทำตัวประคองเบาะนะครับ เริ่มแรกก็สเก็ตกันเลยนะครับ เลือกที่ top plane นะครับ ผมจะปรับมุมมองเป็น isometric ครับ เพื่อที่ผมจะใช้คำสั่ง นะครับ เอาเส้นสร้าง center line ขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ กำหนด dimension ให้มาเลยนะครับขนาดเป็น ตรงนี้นะครับ 27.5 นะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้นะครับ 140 นะครับ เรียบร้อยก็ออกจากสเก็ตนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง 3D Sketch นะครับ สเก็ต 3 มิติ ก็เริ่มจาก ใช้เส้นตรงนะครับ เอาเป็นแกน นี้นะครับ แกน YZ นะครับ ขึ้นมาไปตรง นี้ครับ แล้วก็ไปทางนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปนี้ครับ อันนี้ต้องปรับเปลี่ยนแกนนะครับ เป็นแกน แต่เพื่อกันไม่ให้งงนะครับ ก็เดี๋ยว ทำเป็นส่วนแล้วกันครับ ตรงนี้นะครับ สูง 25 ตรงนี้ 140 นะครับ ขอไปครับ 101 ครับ นะครับ จากนั้นนะครับก็ ใช้คำสั่ง ออกจากสเก็ตนะครับ แล้วก็ ใช้ 3D Sketch นะครับเหมือนเดิมนะครับ เลือกเส้นตรงนะครับ แล้วก็วาดจากจุดนี้ขึ้นไป ด้านบนครับ ก็เลือกมาบรรจบกันนี้ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ กำหนดขนาดนะครับ Smart Dimension แล้วก็ให้ส่วนตรงนี้นะครับ สูง 40 นะครับ 40 มิล ก็จะได้รูปที่เป็น fully defined แบบนี้นะครับ ต่อมาครับใช้คำสั่ง sketch fillet <coughs> sketch fillet นะครับ รัศมีเป็น 10 นะครับ 10 มิลนะครับ เลือก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งครับ <coughs> สับเป็น 35 นะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็จะได้ เสร็จแล้วครับ ก็กดโอเคนะครับ ต่อมาก็ <coughs> จะทำการ swept นะครับ แต่ก่อนจะ swept เนี่ยผมต้องสร้างวงกลมขึ้นมาก่อน สร้างขนาด diameter ให้มันก่อนนะครับ โดยการ เลือกจุดนี้กับจุดนี้นะครับ จุดนี้กับจุดนี้ แล้วก็กดสร้าง plane นะครับ สร้าง plane รอสักครู่ครับ <coughs> ก็จะมีมาแบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้น ใช้วงกลม สร้างขึ้นมานะครับ ให้รัศมีเท่ากับ 8 นะครับ รัศมีเท่ากับ 8 นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ออกจากสเก็ตนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง swept เลยนะครับ เลือกที่วงกลมนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ เราก็จะได้ ในส่วนนี้ ขอไปครับ แก้ไขนะครับ แก้ไขสเก็ตนิดนึงนะฮะ ขอยกเลิกการ swept ไปแป๊บนึงนะครับ วงกลมวงนี้นะครับกำหนด diameter ให้มันผิดผมกำหนดให้มันผิดนะครับ ต้องเป็น diameter เป็น 16 นะครับ หรือและ เอ้ย diameter เป็น 8 นะครับ ไม่ใช่รัศมีเท่ากับ 8 นะครับ กดโอเคนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะทำการ swept แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ส่วนตัวประคองสปริงแบบนี้นะครับ สำหรับตัวประคองสปริงก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ